ประเทศไทยเองเนี่ยเราเป็นอันดับ 6 ของโลกเป็นผู้ที่ทิ้งขยะลงทะเลมากที่สุดเพราะฉะนั้นก็เป็นการจัดลำดับที่บอกว่าปัญหาของสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับพลาสติกที่อยู่ใน
ครับ
ocean นั้นประเทศไทยถูกมองว่าเดี๋ยวว่าทำให้เกิดมลภาวะในโลกนะครับ
อืม
ครับ
เราทิ้งขยะลงทะเลเนี่ยปีหนึ่งมากกว่า 400,000 ตันในฐานะที่ PGC เองเป็นผู้ผลิตเม็ดพลาสติกเองเนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้างในการที่จะแก้ปัญหาตรงนั้นเราบอกว่าพลาสติกไม่ใช่ผู้ร้ายแต่ว่าพลาสติกคือหลักฐานที่ผู้ร้ายทิ้งเอาไว้มันก็เลยเป็นปัญหาของโลกขึ้นมาเราก็เลยคิดว่าเราต้องหาทางในการที่จะจัดการหรือว่าทำยังไงให้เกิดมูลค่าเพิ่มของไอ้พลาสติกเหล่านั้นเพราะว่าเราคิดว่าพลาสติกเองเนี่ยเป็นสินค้าที่อายุยืนพลาสติกประเภททั่วๆไปอาจจะมีอายุถึง
ครับ
450 ปีมันถูกสร้างมาเพื่อสามารถที่จะใช้ได้ระยะยาวทำยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดตรงนั้นก็เป็นโจทย์หนึ่งที่เราเอามาคิดว่าจะทำอะไรได้บ้างนะครับแทนที่จะ
อืม
อืม
ปล่อยให้มันทิ้งลงไป
ครับ
เราคิดจากที่ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้เรื่องของเคมีภัณฑ์หรือเรื่องของพลาสติกที่มันกลายเป็นปัญหาขึ้นมาโดยที่เรายังงงเลยว่าเอ๊ะเราสร้างสิ่งที่มันมีประโยชน์เนาะแล้วทำไมมันถึงได้กลายเป็นเหมือนผู้ร้ายไปแล้วอะค่ะโชคดีมากที่เราไปเจอมูลนิธิหนึ่งที่สเปนเขาชื่อ
ครับ อืม ครับ
Eco Art เขาทำโปรเจกต์ชื่อ Upcycling the Oceans เนี่ยค่ะสำเร็จโดยเขาทำกับชาวประมงเหมือนคุยกับชาวประมงว่าช่วยเอาพลาสติกขวดต่างๆที่คุณได้ไปพบเห็นซึ่งยากมากที่คนจะออกไปขนาดนั้นเนี่ยกลับมาด้วย
ครับ
แล้วเขาจะเป็นผู้รับพลาสติกเหล่านั้นมาแปรสภาพมันใช้ innovation เข้ามาให้มันกลับคืนมาได้ไม่ใช่เพียงแค่ recycle ไม่ใช่ขวดกลับมาเป็นขวดแต่ขวดมันจะต้องทำอะไรที่มูลค่ามันมากกว่านั้นแพงกว่านั้น
อ๋อ
ก็โชคดีอีกที่พอเราคุยกับมูลนิธินี้แล้วเราบอกว่าเอ้ยเราอยากทำที่นี่ในประเทศไทยเริ่มต้นคืออยากให้คนตระหนักรู้ในการที่จะช่วยกันเก็บขยะเนี่ยแหละในทะเลตามชายฝั่งเราก็เลยคิดว่าแล้วใครล่ะจะลงไปช่วยเราเก็บขยะนอกจากชาวประมงแล้วเราได้พันธมิตรที่ดีมากคือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขาอยากที่จะทำให้คนท่องเที่ยวแบบรับผิดชอบแล้วก็ร่วมกันจัดทำเป็น Upcycling the Ocean Thailand ขึ้นมา
โอ้โหปรบมือหน่อยชอบ
ปรบมือด้วย
อยากให้อธิบายนิดนึงว่า upcycling กับ
ครับ
recycle ต่างกันยังไง
มันเหมือนตอนต้นทางแต่มันต่างตอนปลายทางรีไซเคิลคือเอาพวกกระป๋องขวดที่มันอาจจะสกปรกเลอะทั้งหลายแล้วเนี่ยเอามาผ่านกระบวนการหลอมมันใหม่
ใช่ อืม
ครับ
ทำเป็นเม็ดใหม่แล้วก็มาทำให้เหมือนเดิมกับสภาพเดิมจาก
อืม อ๋อ
ใช่
ถุงก็กลายเป็นถุงเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นการรีไซเคิลเองนั้นไม่ได้สร้างมูลค่าเพิ่มเท่าไหร่ upcycling ก็คือว่าจากขวดน้ำนั้นเนี่ยเราไม่ได้กลับมารีไซเคิลมาเป็นขวดน้ำใหม่แต่เรามาแปรสภาพของมันให้มีมูลค่าเพิ่มก็คือว่าจากขวดเราก็ผ่านกระบวนการละเอียดทำเป็นเส้นใยจากเส้นใยมาทอเป็นผ้า
เหรอฮะ อ๋อ
อืม
อืม
จากผ้าก็กลายเป็นเสื้อผ้าเพราะฉะนั้นจากขวดที่เราเห็นขวดน้ำดื่มเนี่ยก็สามารถจะกลายเป็นเสื้อผ้าที่เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ที่เรารู้จักกัน
เฮ้ย ครับ โอ้
คนอาจจะแบบเอ๊ะมันใส่ขยะ
ครับ
ปรากฏว่ามันกลายเป็น #wear your own waste คือทุกคนมองว่าเฮ้ยใช้
เยี่ยมเลย ใส่ขยะของคุณเอง
เสียงตอบรับดีด้วยความรู้สึกว่าเขาจะได้มีส่วนร่วมถ้าฉันใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้
แค่นี้คุณช่วยละคุณซื้อผลิตภัณฑ์ที่เคยเป็นขยะแ
ใช่ ใช่
ครับ
ต่ตอนนี้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่คุณใช้ถ้าทุกอย่างในชีวิตประจำวันของเราทำมาจากสิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยถูกเรียกว่าขยะมันจะเป็นอะไรที่งดงามมากเท่ากับว่าเราไม่ต้องผลิตอะไรใหม่
ใช่ใช่
ถูกต้อง
เราแค่เอาของเก่ามาผลิตใช้ได้หมดทุกอย่างเลย
ใช่ พี่อยากจะพูดถึงคำว่าเฮ้ยไลฟ์สไตล์อะไรที่จะเป็นไลฟ์สไตล์เปลี่ยนโลกอะคือตอนนี้ค่ะ resource ของเราเนี่ยต้องใช้กับคนจำนวนมากในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าคนเราจะถึงหมื่นล้านคนแล้วประชากร
ครับ
ถ้าไลฟ์สไตล์ของคนยังเป็นแบบเดิม ยังไม่สามารถที่จะคิดได้ว่าเอ๊ะเราสามารถที่จะเอาของเหล่านี้กลับมาใช้ซ้ำบริหารจัดการมันไม่ได้เนี่ยพี่คิดว่าลำบากสิ่งที่เราทำทุกอย่างเราทำเพื่ออยากจะให้คนที่เป็นประชากรโลกทั้งหลายให้เราเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เราให้ได้ Circular Living มันมีคอนเซปต์มาจากการใช้หมุนเวียนแบบ
ครับ ครับ
Circular Economy แต่คำว่า Living คือเราทำยังไงให้มันมาอยู่ในไลฟ์สไตล์ของเรา
อืม
ถ้าคนเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ได้เป็นไลฟ์สไตล์เปลี่ยนโลกให้โลกเราเนี่ยมันทรัพยากรเพียงพอสำหรับทุกรุ่นพี่ว่าเนี่ยเราประสบผลสำเร็จ
ครับ
ที่เราทำทั้งหมดโดยการสร้างต้นแบบให้เองเพื่อ
ครับ
ใช่
จะให้ทุกคนเห็นว่าการทำเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมว่าโจทย์จริงๆก็คือว่าทุกคนต้องมีจิตสำนึก
ครับ อืม
อืม
ช่วยกันเราที่เคยเป็นผู้ร้ายนั้นต้องเปลี่ยนเป็นคนดีซะมาช่วยกันในการที่
ครับ
ใช่ใช่
จะใช้ประโยชน์ให้มันสูงสุดเป็นการที่เราจะช่วยกันได้